ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จีน่าจะมาร้องเพลงให้ฟังนะ
A B C D E F
ใส่แว่นสิ
H I J K
ร้องดังๆลูก
P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABC. Next time won't you sing with me? A B C D E F G H I J K
L M N O P
Q R S
T U V
E W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time won't you sing with me?
ไหนจีน่าโชว์ iPod หน่อย โชว์ iPod จีน่าหน่อยค่ะ ให้ดูติตี้หน่อยได้ไหม ให้เห็นติตี้หน่อยได้ไหม ไม่ให้เห็นติตี้ไงหันหลังหันหลังสิ
จบแล้ว
นี่ไง นี่ของจีน่าใช่ไหม บ๊ายบาย